เฉย
โอ้ย
ตึมตึมตึม ตึมตึมตึม โอเคผมกลับมาแล้วทุกคน I will see come back bro ผมกลับมาแล้วหลังจากที่ผม ได้ทำไรเมื่อกี้พังเพราะ creeper มันมาระเบิดบูมแตกไป บอกว่าคนดูที่น่ารักของเรายังจะกลับมาดูเราอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ ไอ้นั่นไปนะตอนนี้เพื่อนผมกำลังดูคลิปของพี่ thank you for watching you
เสื้อแอมนูบ
ปลูกต้นไม้โตเร็วกว่าใครเห็นผลทันใจ
ใส่เสื้อแอมนูบ
โอเคไม่ร้องต่อไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
เนาะ ขอผ้าดีกว่า
เฮ้อ
กูเข้ามาบอกทำไมเนี่ย
Roblox in Thailand โอเคไลฟ์กลับมาหรือยังวะไม่หมายถึงแชทกลับมายังกลับมาหรือยังไม่ใช่กลับมายัง
แล้วดูภาพ
โอ้
สีชมพู
ชมพู
กูไม่ได้เห็นเป็นคนเดียวใช่ไหม
เห็น เดี๋ยวมันเป็นลองเข้าไลฟ์ไปเม้นหน่อยเพื่อน
โอ้ยเย้ย
ไม่รู้ว่ามันต้องทดสอบด้วยวิธีนี้
โอเคได้
เย็นมันเย็น
หรือดี
หรือดี เหลือเกินโอ้ทำไมโลกนี้มันกลายเป็นสีชมพู
อะไรเนี่ย
เข้าไปหน่อยเพื่อน
คนดูอยู่สองคน
เมื่อผมฟังเสียงย้อนซ้ำ ลองกดหน่อยลองคอมเมนต์อะไรหน่อย
กดใจกดใจ
ไม่ต้องกดใจก็ได้แย่ เออนั่นแหละกดใจส่งมาหน่อย ดูดิว่ามายัง โอ้ ลิงกังกูลิกูลิกูลิวาชาลิงกังกู
ขึ้นวะกดเข้าไปดูดิ
ไม่ขึ้นว่ะ จบแล้ว
คนดูสี่คนเลยนะเว้ย
มัน ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนดูอย่างเงี้ยจบแล้วพี่ชาย
กูกดไลค์เลยกูเผลอกด dislike ว่ะ
ฮะ
ไม่มีอะไร
ดูดิคนดูธรรมดาเมนไหม
ไม่
โอ้ จบแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยว ขอแก้ระบบก่อน เนี่ยโดน creeper โดนทีเดียวได้ไปอยู่โพไซดอนเลย
เนี่ยคนคอมเมนต์
จบเลย นี่เหมือนพูดซ้ำไปเรื่อยๆ <laughs> เหมือนฟังเสียงตัวเองซ้ำโอ้โหคนดูขึ้นมา5 คนตอนที่ระบบมันพังไปแล้วอะนะ สวยขนาดใหญ่
โอ้ไลค์ดาวน์โหลดว่ะดาวน์โหลดเพราะ
ไล
Shopee
อีกไอแอปกาก โอ้นี่เนี่ยผมประจานแอปนี้เลยเนี่ยแอปไลฟ์สดจีนแดง CameraFi Mail จบแล้วคอม ปฏิสัมพันธ์กับคนดูไม่ได้เลย จริงๆน่าจะได้นะผมมีโทรศัพท์อีกเครื่องอะ
มีคนกดไลค์มึงหนึ่งคน
ดูดิได้มามีคนคอมเมนต์ป่ะเนี่ยมีคนคอมเมนต์แล้วแต่มันไม่ขึ้นไอ
เนี่ยมายัง
มาเร็ว โอ้เบอ แม่เหมือน เราอยาก
ได้ปะ
มันไม่ขึ้นให้เลยอ่ะ
ไม่ขึ้นเหรอ
มันไม่ขึ้นเลยอ่ะ
กูเขามีคนถามกูว่ามายังกูเลยบอกว่ายัง
ยังไม่มาเลย เอางี้ไหมล่ะเดี๋ยวให้เพื่อนผมนั่งอ่านเมนแล้วเดี๋ยว
กูนั่งอ่านให้มา
อ่ะอ๋อโอเค
ตัดกูออกไปเลยชีวิตกู
ไล ไลฟ์น่าจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่
ตัดพวก
คนดูอดด่า
คนดูอดด่า
เออ จบแล้ว
อ่านเม้นให้มา ซิริอ่านเม้นฟรี
ซีรีอ่านเมนฟรีซีรีอินเดีย
พรุ่งนี้กูจะการตัดคลิปจะไม่มีอะไรมากนะนอกจากว่าการแค่ใส่คำบรรยายกับไอเนี้ยอะไรวะ
อ่าฮะ
กับแค่ย่อคลิปให้มันสั้นลง
ซีรีอินเดีย
ซิริอินเดียมาแล้วจ้า
ทำไมเน็ตกากวะเพื่อน ใช้เน็ตบ้านกูก็ได้เพื่อน
โอ้รับไม่ได้
ซีรีอินเดีย
เน็ตบ้านมึงรหัสอะไรวะ
ก็รหัสอะไรเนี่ยแป๊บหนึ่ง จำไม่ได้วะ
แล้วอันไหนก่อน
นี่อันนี้ เดี๋ยวไม่พูดรหัสผ่าน อันนี้ไม่พูดรหัสผ่านไลฟ์เดี๋ยวคนดูรู้ เดี๋ยวคนดูบุกบ้านกูมาเอาเน็ตฟรี
<laughs>
แป๊บหนึ่ง ใช่เหรอวะเนี่ยหนึ่ง ห้ามพูด ชึบ ใช่เหรอ
ไม่รู้
กูจำไม่ได้วะ ซวยจะซวยไปจำไม่ได้ เน็ตกากเกิน
ไม่เป็นไรกูใช้เน็ตตัวเองก็ได้ อาจจะช้านิดนึงแต่ซิริอ่านเม้นได้ดิจ้า
ชึบ อ่านให้หน่อยซีรีอินเดีย
เขาเรียกชื่อกู
ทำไม เขาเรียกชื่อมึงเหรอ
เออ แล้วก็ไงต่อ
ชึบ เออ
แล้วก็มีมือบายบายแค่นั้น
ไม่แบบเฮ้ยกิตติศักดิ์ยอเซฟ
ก็ชื่อกูอ่ะ
ยินดีด้วยเพื่อน
เขาเรียกชื่อกูคนดังว่ะตะมือ
เป็นคนดัง เนี่ย
เย้
เสร็จมึงตบมือทีเดียวคนดูกูหายไปเลยเพื่อน
เปิดเลย <laughs> ใช่เหรอ
จาก5คนเหลือ4คนอ่ะ
รุนแรงเกิน
คนดูหายไปเลยตบมือโหดเกินเพื่อน ขุดแหม่ ได้เอาชีวิตรอดคนเดียวอีกแล้ว เล่นกับผมได้นะคนดูแต่เพื่อนผมเล่นกับผมไม่ได้เพราะตอนนี้เพื่อนผมมันต้องมานั่งอ่านเมนต์ ชึบอะไรวะเนี่ย
ไม่มีอะไรเพื่อน
<laughs> มันจะรายงานคนดูผม
เออกดผิดเฉยๆ
เฮ้ย
ยังไม่อะไรคืออ่านเว็บอะไรอ่ะ
ไอชั่ว
ดังดังก็ปลากระป๋องละ
ดังก็ปลากระป๋อง เพื่อนผมเป็นปลากระป๋องโรซ่าตาอินเดีย
ปลากระป๋องนาซี
ปลากระป๋องนะสิ
ปลากระป๋องนาซี
อย่าอดอพิลเลอร์ เฮ้ยพูดอดอพิลเลอร์ใส่ YouTube
อ้าว
ตายตายตายครับพ่อหมายถึงผู้นำของเยอรมนีในช่วงสงครามโลกครั้งที่2โอเค เมื่อกี้ YouTube ไม่รู้หรอก
ตัวจิ๋ม
YouTube ไม่รู้หรอก โอ้ไอ creeper ระเบิดทีเดียวอดเลยจบแล้วโอ้ยตัวอะไรวะ
ปลากระป๋องตาคุย
โอ้ ผมเจอกับสิ่งมีชีวิตสุดน่ารักสีชมพู
เฮ้ยปลากระป๋องคิดวิเคราะห์แยกแยะ
ไม่ไลฟ์ข้าพเจ้ามันกลายเป็นอะไรไปตัว ซอมบี้อะไรกลายเป็นสีชมพูเลย
<laughs> ซอมบี้สีชมพู
โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพู
พิงซอมบี้
<laughs> สวยสีพิงซอมบี้
เนี่ยดังก็ปลากระป๋องละตาคอวยอ
คิดวิเคราะห์แยกแยะ
เออสงสัยแบรนด์นี้ฉลาดนะเนี่ย คิดวิเคราะห์แยกแยะ
โต๊ะขาว3อันนี่ขนาดสิ่งมีชีวิตวัวยังเป็นสีชมพูเลยโลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพู ข้าวมาแล้วเนื้อมันจะเป็นสีชมพูไหมเนี่ยอ๋อเนื้อสีปกติ อันนั้นมันคือตัวอะไร แก่เหรอโอ้แดงแป๊ดเลยแก่แดงแป๊ดเลยดูดิ
พี่แกหายาก
แก่สีแดงแป๊ดหายากสุดใน3โลก เนี่ยคนดูเหลือ3คนแหมสงสัยไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่กับการเห็นโลกสีชมพู แหมคุณไม่มีความรักในหัวใจ เหมือนเพื่อนผมเลยเพื่อนผมโดนแฟนบอกเลิกไป เศร้า
เป็นชาแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> เหมือนฟังเสียงย้อนหลังไลฟ์ตัวเองอะ
<laughs> มาแล้วมาแล้วกว่า
ฮะ
จะมาไม่หมายถึงเสียง
อ๋อเสียง
คลิปกว่าจะโหลด
คือ
ต้องมานั่
โอ้ปิดเสียงเลยไอ้เหี้ยเสียงมันสะท้อนไอ้เหี้ย
งดูนะ
ปิดเสียงไอ้เปรต โอเค โอเค เนี่ยคนดูกูออกเลยเหลือ2คนเนี่ยเหลือมึงกับ1คนเนี่ย
ไม่เชื่อ เหลือใครวะ
จบแล้ว ไอ้กายคนดูไม่ถูกใจการกระทำของมึงกราบขอโทษเลยเพื่อน
เออไม่เค
ไอ้ดีเคไอ้ดอนเคไอ้เหี้ย มีคนมิ้นอะไรไหมเพื่อนเอ้ยมีคน
ไม่มีอ่ะมีแต่ปลากระป๋องตาคุยเนี่ย
<laughs> ปลากระป๋องตาคุย
ปลากระป๋องตาคิดวิเคราะห์แยกแยะ
เหลือมึงคนเดียวเพื่อน เย้
เฮ้ย
ด่าเลยมึงจะด่าคนดูก็ด่าเลย
ไม่เอา เปิดไลฟ์อยู่ไม่ด่าหรอกคนดี
ฮะถ้าเขาย้อนหลังกลับมาดูเขาจะได้ด่ามึงไงมันชื่อกิตติศักดิ์ยอแซมนะครับผม <laughs> ด่ามันเลยไอ้กิตติศักดิ์หัวคู กิตติศักดิ์ไอ้เกียกิต
เออว่าแต่คนดูรู้ชื่อมึงวะ
ฮะ
รู้ชื่อมึงวะ
ความลับระดับพระเจ้าจะไปรู้ได้ไง
โอ้ยเฮียแทน
โอ้ไม่มีใครดูตอนนี้
<laughs> เผื่อเขาดูย้อนหลัง
ฮะ
เราพี่ม่วง
โอ้มาแล้ว3คนนะเหี้ยโอ้ไม่มาแล้ว2คนนะเหี้ย
เราพี่ม่วงอ่ะ
อะไรคือพี่ม่วง
ไม่รู้โปรไฟล์สีม่วงอ่ะเห็นเขาบ่อยอยู่
โปรไฟล์สีม่วงคนไหนวะ
คนนั้นอ่ะ ไม่รู้คนนั้นนานแล้วอ่ะมาดูคลิปให้หน่อย
อ๋อ FF เหรอ
เออ
FF คนดูระดับตำนานกูช่องกูเหรอตอนนี้ที่เขาไม่ใช้ชีวิตของเขาแล้วอ่ะ
เออทำไมวะ ตอนนี้เขาเป็นไง
เขาน่าจะมีความสุขกับ ชีวิตของเขาอยู่ตอนนี้ เขาไม่มาดูช่องกูเลยหลังจากที่กูเปลี่ยนมาทำเป็นช็อตอะ <laughs> เขาทิ้งกูไปเลยอะ
ก็เขาแบบเหมือนแบบว่าเราชอบคลิปแบบนี้แต่พอเขาเลิกทำแล้วก็เลิกดูอะไรแบบนี้นะ
เศร้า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 จริง
ก็กลับมาทำดิแต่คือไม่อยาก
ลูกพี่กู ก็ทำอยู่
ไม่เป็นไรเพื่อน
ใน YouTube อะที่เป็น short อะโอ้เบลอ
ขี้เกียจ อย่างน้อย short ก็ดีตัดง่าย
short ก็มีแบบคลิปก็มีแต่ว่าคลิปมันทำแค่วันอาทิตย์วันเดียวเพราะขี้เกียจ
ๆดีใจ แล้วใครจะไปขยันวะ
ขุดเรื่อยๆขุดไปด้วยบ่นไปด้วยตอนนี้คนดูไม่คุยกับผมเลย
นี่เราเปิด
จริงๆจริงๆเม้นก็ได้นะเม้นหรืออะไรก็ได้เพราะว่า ผมก็นั่นแหละมีซิริอินเดียอ่านให้อยู่
เหลือหนึ่งคนนะ
หนึ่งคนใครไม่รู้ สวัสดี
ใครอะบอกเขาดิแนะนำตัวดิ
ลูกพี่ สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงไปโผล่โรงพยาบาลให้เฮ้ยอย่าคานในงานบวช โห ไม่ไหวว่ะ หนาว อยู่ประเทศรัสเซีย พี่จ๋าไม่ไหวแล้ว เนี่ยผมจะโดนเพื่อนผมลวนลามด่ามันหน่อย มันชื่อกิติศักดิ์
คนดูหรือคนอ่อนสอง เหลือใครอะ
ก็คือ ใครไม่รู้เขาน่าจะเป็นคนที่น่านับถือที่สุดในโลกใบนี้
รวมถึงสิริ
ถ้าเขายังอยู่
ไม่มีใครคุยกันเลยตอนเนี้ย
โอ้จบแล้วเบอร์
เม้นโคตรเงียบ
เราคอมเมนต์อะไรให้มันเติมสีสันหน่อยดิ เพื่อน เราลองเติมคอมเมนต์อะไรให้มันมีสีสันหน่อยเพื่อนผมอุตส่าห์สละตัวมาเป็นคนอ่าน
คุณทำทรงเป็นคนดูก็ได้วะ
<laughs> ทำส่งเป็นคนดูเพื่อนกู โอ้ยหนาว สวัสดีคนดูที่เข้ามาดูทุกท่านเพื่อนผมรับบทเป็นคนดูได้หนึ่งคน สามารถเม้นด่ามันได้มันชื่อกิติศักดิ์ ขุดไปเรื่อยๆบ่นไปเรื่อยๆเป็นไงบ้างตอนนี้มีใครตอบโต้หรือยัง
ไม่มีอะไรเลยมีกูคุยอยู่คนเดียว
เพื่อ
เดี๋ยวพี่มี
นฉัน
คนหนึ่ง
คุยคนเดียว
ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสปกติกูคุยคนเดียวอยู่แล้ว
เศร้า ออกไปหนึ่งคน
แล้วพี่โหดจังครับอันดับหนึ่งประเทศไทย
ทำไมพี่โหจะคือมันหนึ่งประเทศไทยเฮียคอมเมนต์โคตรอวยอ่ะโอ้ อิตาราดี ยังบ่ทันมีเมียก็จะมานอกขายผ้า โอ้ไม่มีอะไรทำดูตูดหมูสีชมพูเปล่า ตูดหมูไอ้เหี้ยตูด เอ๊ะไหลติดแดง <laughs> ตูด ไหลติดแดงตูดไอ้เหี้ย แล้วทำไมพ่อค้าไม่เป็นสีชมพูด้วยวะ มีแค่ไอเนี่ยมีแค่ลาที่เป็นสี แบบ พ่อค้าไม่เป็นสีชมพู พ่อค้า ไม่พ่อค้าเฮียไม่ใช่พ่อครับ
พอครับเฉย
<laughs> เฮ้ยสามารถเอาถังน้ำมาแลกกับบอลเล่าได้ แต่ถ้าเราฆ่ามันเราก็จะได้เงินหมดเลย จะ นี่คือความคิดของผมตอนเล่น Minecraft แรกๆซึ่งผมก็ไม่ได้อะไรออกมาเลย
ไม่มีใครคอมเมนต์เลย
สิ่งมีชีวิตสีชมพูพวกนี้ก็คือ
เฮ้ยอะไรเนี่ยพี่โหดจังครับ
แบบว่า
กูเนี่ยแหละจริงๆ
<laughs> สิ่งมีชีวิตสีชมพูพวกนี้คือ
ชีวิตกูทนเล่นไปได้ไงวะ
<laughs> ไม่รู้ไอ้ มันคือตัวอะไรวะอินเดียนาโจนเหรอ
ดูดิตูดหมูอะ
มันอันนี้มันแกะ
แค่ สีไม่ต่างกันเลย
สีแกะขนน้ำตาลสีแดง โลกใบนี้มันผิดเบี้ยวไปแล้ว ลง mod อะไรของกูวะเนี่ย โดน creeper ระเบิดทีเดียวแล้วกลับไปอยู่โพไซดอนเลยกู อันนี้น่าจะวัวดูจากเขาที่หัว ชึบ ชึบเรียบร้อย easy GG โบมีคนแล้ว
เอ้ย กินสักปลากระป๋อง
กิติศักดิ์ปากกระป๋องว่ะเหี้ยเปิดโรงงานเลยเพื่อนกิติศักดิ์ปากกระป๋อง
เอ้ยอย่างน้อยก็ยัง <coughs> ใครอยากกินปลากระป๋องทักในเพจปลากระต๋องเฮ้ย
ปาก
<laughs> ปลากระป๋อง
ปากกระต๋องไอ้เหี้ย
ปลากระต๋องนาซี
ปากกระต๋อง
เปิดแล้ววันนี้ที่ไหน
เนี่ยที่บ้านพักคนชรา
<laughs>
เนี่ยกินเนื้อหมูโชว์ หน้ามัสยิด ปลากระป๋องนาเซีย
ไม่มีอะไรทำว่ะเดี๋ยวพิมพ์คอมเมนต์หน่อยดีกว่ามา พิมพ์มาแล้ว เฮ้ยมีคนคอมเมนต์มาว่ะแย่
เนี่ยหมูอิสลาม มึงคอมเมนต์เองไอ้กายอะกูอ่านอยู่ข้างๆ
ก็กูเห็นมึงบอกกินหมูหน้ามันจะยึดอยู่ในคือหมูอิสลาม
อิสลามอะลัยกุม นี่มันขึ้นอันดับที่2 เลยเหรอ
อู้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 
ยา75 XP ไอ้กายฟาร์มเวลไอ้เหี้ย กิติยากรเก็บเวล
<coughs> คอม
เก็บเวลในแหละไอ้เหี้ย
แล้วมันจะเก็บยังไงวะเก็บไว้ยังไงวะด้วยการคอมเมนต์เหรอ
มึงเห็นนี่ปะเห็นมงกุฎป่ะไอ้กาย
อ๋อ
นั่นแหละมันคือกายฟาร์มเวลเพื่อน
ความเวลยังไงวะ
มึงเห็น XP คือ78 XP อ่ะตอนนี้อยู่อันดับ2ของไลฟ์อ่ะเพื่อน
แล้ว กูต้องเอา AP ขึ้นยังไงวะเพื่อน
ฮะมึงก็คอมเมนต์นะเพื่อนมึงจะมี XP ขึ้น มึงจะฟาร์มเวลไปเรื่อยๆไม่มีอะไรทำก็ฟาร์มเวลไปจนกว่าคนดูจะมานั่งคอมเมนต์แข่งกับมึงเนี่ย
อะไรอ่ะเอ้ยมีคนคอมเมนต์แล้วไอ้เหี้ย
ว่าเขาคอมเมนต์ว่า
ไม่เล่นไมน์คราฟเหรอเขาถามว่ามึงไม่เล่นไมน์คราฟเหรอ
ก็เนี่ยครับ Minecraft Thailand ฮะ ไม่เล่น Minecraft เลย นี่ครับนี่คือ Minecraft ดูหน้าผมเนี่ย Minecraft
แม่มึงดูไลฟ์ไอ้เหี้ย
ฮะ อ๋อ สวย สวยขนาดใหญ่
ลองออกมาดิ
อ้าวสวย
ไลฟ์มีปัญหาป่ะ
แป๊บหนึ่งไลฟ์น่าจะมีปัญหา
เออฟาร์ม ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม
สิ้นสุด